เฮ้ยได้อะไรมา
นี่น้องมาได้ทรงของผมมาอุ้ย
โอ้โหเฮ้ยตาดีอ่ะ
เออ
โอ้โห แน่นอนว่าเฮ้ยตาดี
ตอนนี้
แล้วก็นี่อันนี้
หางปลา
โอ้โห
หางปลา
เฮ้ยเอ็งรู้ยังว่าเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้ให้20 บาทนะครับอันนี้20 บาท โอ้อันนี้30 บาทนะสองอย่าง50 บาท
จริงปะเนี่ยตัวเนี้ยนะ30 คู่เนี้ยเหรอ
เอาให้น้อง มันตาดี
อุ้ยจริง
จริงๆให้น้องกัน
หนูว่าแพงกว่านะ
ไปเลือกต่อได้ <laughs> น้องบอกไปเลือกต่อได้
ดูให้30 บาทนะทุกคนมัน
10 บาทน่ารัก แบ่งๆกันน้องไปนะครับ ไป
50 บาท
50 บาทโอ้โหพอดีเลยวะ
อุ้ยพอดีเลยไม่ต้องทอนน้องบอกพี่ไม่ต้องทอน
ไปดูต่อครับไปเลยไปเลย ไปแล้วน้องไปดูต่อแล้วครับ ใครนะสนใจยังไงเธอ
เข้ามาหน้าร้านได้เลยนะคะทุกคนเฟืองคลองถมมีอยู่นะ
มันลื้อได้ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับส่วนมากลูกค้ามันลื้อได้แต่ของดีๆไปไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ